ชอบซ่อมใจพังๆเพราะดูมีมนต์ขลังและเสน่หา เนี่ย ชอบซ่อมใจพังๆแต่จริงๆแล้วซ่อมรถกำชัย เอ่อเป็นตัวเอกเนี่ยสักกริน สักกรินธนาทิพย์ นายอุปกรณ์โอ้ขอโทษนายสุภกรเนี่ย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 รถคันนี้นี่ยังซ่อมไม่เสร็จเลย ครูก๊อฟ
ครับแม่ครับผม
พาเด็กๆมาซ่อมล้อมเข้ามาลูกล้อมเข้ามา
รับมาแล้ว
เนี่ย เอ่อคันนี้นี่แม่เห็นจอดอยู่สองสามวันแล้วให้เด็กซ่อมช่วยใช่ไหม
ครับใช่ครับแม่ครับ คันนี้จริงๆแล้วไอ้สองสามเดือนที่แล้วอุบัติเหตุมานิดนึงครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้รื้อชุดหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้แผงแอร์ด้านในเกิดการกระทบกระทั่งนิดนึงครับ แล้วทีนี้
อ๋อ
ทำให้แผงรั่วครับ ก็เลยต้องรื้อ
โอ้แอร์รั่วแอร์รั่วนะคะตัวนี้
ครับ
เอ่อกำชัยสักกรินดานาย เอ่อนายอุปกรณ์อ๋อนายสุภกร แล้วก็เพื่อนๆต้องช่วยกันซ่อมช่วยคุณครูเข้าใจไหมคะลูก เอ่อต้องมีจิตอาสาด้วย เพราะว่าการซ่อมแต่ละครั้งนี่แม่ซื้ออุปกรณ์มาให้ซ่อมมาให้เปลี่ยน บางครั้งนี่รถตู้หลายๆคันนี่หมดเดือนละเป็นแสน
ครับผม
แค่แม่ไม่ซ่อมสองเดือนนี่นะคะ ก็สามารถไปดาวน์รถใหม่ได้แล้วแต่ที่ลงทุนให้ซ่อมเพราะต้องการให้พวกเรามีฝีมือเนี่ยตามมาดูครูบอม ที่บอกว่าแอร์เสีย แอร์เสียเนี่ยนะคะเพราะอะไร เนี่ยครูบอม test ให้ดู ทดลองให้ดูง่ายๆเลย เห็นไหมคะลูกนี่ แม่ถามครูก๊อฟว่าซ่อมได้ไหม
จริงๆแล้ว ไม่ซ่อมกันนะว่าแรงแรงดันแผงนี้มันแรงดันค่อนข้างสูงครับแม่ครับ
โอ้แรงดันสูง
แต่ถ้าเกิดมีรอยเชื่อมนิดนึงเวลาเวลาเจอแรงดันปุ๊บผมมันมันจะกระดอนออกเลยครับ
อ๋อถ้าถ้ามีรอยเชื่อมมันจะกระดอนออกฉะนั้นนี่เขาหล่อมาแล้ว
เชื่อม ครับ ครับ
สรุปแล้วเขาหล่อมาแล้วจากโรงงาน นะคะ สักกริน กำชัย สอนรามเขาหล่อมาแล้วจากโรงงานลูกแล้ว คันนี้นี่กำชัยพาเพื่อนๆซ่อมอะไรบ้าง
มีแป๊บหัวฉีดครับ
แป๊บหัวแป๊บหัวฉีด
ครับผม
ซ่อมเยอะเลยช่วงล่างยิ่งเยอะ
ครับ
อืมแต่ว่าเด็กๆกลุ่มนี้ก็ช่วยกันซ่อมนะคะ ก็แม่ให้ค่าแรงก็เลี้ยงข้าว วันนี้นี่มีข้าวมามันกลางเดือนแล้ว ไม่ค่อยมีตังค์ ทอดปลาร้ามาฝากด้วย เดี๋ยวจะเอามาให้ทั้งกลุ่มนี้กินจะได้ประหยัดไปหนึ่งมื้อ ต้องรู้จักประหยัดด้วยนะคะลูก เนี่ยอันนี้ ครูก๊อฟให้เด็กๆซ่อมอะไรคะ ซ่อมอะไรคะ
ตัวนี้เป็นชุดเบรกใช่ไหมครับชุดหม้อลมเบรกครับ
ชุดเบรก อืมเข้าใจ เข้าใจมากขึ้นใช่ไหม เอ่อคนเป็นช่างไม่ใช่ซ่อมใจพังๆของสาวๆเท่านั้นลูกจะต้องซ่อมรถได้ด้วยอันนี้ อันนี้เบรกเบรก
หม้อลมเบรก
หม้อลมเบรก
นี้ครับ หรือหม้อสุญญากาศครับ
โอ้หม้อสุญญากาศต้องถอดออกมาทั้งชุด
ครับผม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวนี้นี่เขาซ่อมไม่ได้นะเขาเพราะว่าเขาหล่อมาแม่ว่านะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าซ่อมเดี๋ยวนี้แม่ว่าถอดประกอบ ดีไหม
ครับผม
แบบนี้เนาะใช้ภาษาถูกไหม
ครับ
ครับแม่ครับ
แม่ผอใช้ภาษาถูกไหมถอดประกอบ เนี่ยการเป็นช่าง เอ่อกำชัยบอกว่าจบไปแล้วนี่จะไปเปิดอู่ชื่อว่าต่อ ต่อตั้นอะไรนะ อะไรนะ
บ้านนาครับ
ต่อตั้นบ้านนา
ครับผม
โอ้ยทำไมต้องไปใส่บ้านนาเชย ต่อตั้นพัฒนาการช่าง
ครับผม
แล้วทีนี้ครูก็ครูก๊อฟแม่ถามหน่อยว่าเด็กๆพวกนี้นี่ถ้าออกไปแล้วไปเจอรถตู้สมมติรถตู้เนี่ยมาแล้วหัวมันยาวขึ้นนี่ แต่เครื่องในมันนี่เปลี่ยนไหม
ก็หลักการทำงานก็คล้ายๆกันครับแม่ครับเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆครับ
อ๋อเหรอนี่เห็นไหม
ครับ ไม่มีอะไรต่างกันมากครับแม่ครับ แต่อะไรทุกวันนี้มันมันมันซ่อมค่อนข้างยากครับเพราะว่าอย่างเช่นหม้อน้ำแต่ก่อนเป็นทองแดง ทองเหลืองทองเหลืองแต่ก่อนเราสามารถเชื่อมบัตรคีย์ได้แต่ทุกวันนี้เป็นพลาสติก
โอ
ถ้าเกิดพังก็คือเปลี่ยนนะครับแม่ครับ
้ โอ
พลาสติกกับอลูมิเนียมแค่นั้นเองครับ
้ อืมมันจะเป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์ทุกชนิด
ครับใช่ครับ
เพราะว่าหลักการทำงานคล้ายๆกันหมด นี่ให้จำนะคะลูกให้จำเพราะว่าจะจบอนุปริญญาแล้วใครที่ไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาก็ไปเป็นนายตัวเอง ใครที่ยังไม่พอในวิชาความรู้ก็ไปเรียนต่อให้จบปริญญาตรี ถ้าใครว่ามั่นคงที่สุดล่ะก็ไปรับราชการ เข้าใจไหมคะ เออ แต่เอ่อ แต่การที่เป็นนายตัวเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนี่ยังเจ๋งอยู่ครูก๊อฟนี่มีอู่เป็นของตัวเองนะคะ เป็นครูนี่อาชีพเสริม
ครับผม
เนี่ยครูบอมนี่ก็เก่งทุกคนเก่งเห็นไหมคะก็เลยถ่ายทอดความเก่งให้กับ ลูกๆอนุปริญญาแล้วนะปวสแล้วลูกๆจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ทุกอะไรทุกชิ้นต้องจำให้แม่น เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ซ่อมเหมือนสมัยก่อนเขาเรียกว่าถอดประกอบซะมากกว่า แต่ว่า จำให้ได้ จำให้ได้ ทุกชิ้น ไม่ใช่จำแต่ทุกชิ้นที่สาวๆอยากได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าสาวๆอยากได้น้ำหอมยี่ห้อนี้โอ้ยจำเหลือเกินแต่จำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เออสาวๆอยากได้อาหารเสริมที่ผิวขาวผ่องมาโอ้ยจำชื่อมันได้ จำทุกชิ้น ที่เป็นเครื่องยนต์ไม่ใช่จำเฉพาะ ทุกชิ้นที่สาวๆอยากได้เข้าใจยังนะคะเนี่ยอยู่ในนี้นี่ต้องเอ่อซ่อมรถต้องเก่งไม่ใช่ซ่อมแต่ใจพังๆไม่ได้ ต้องซ่อมรถยนต์เก่งด้วย นะคะครูกอล์ฟนี่เก่งมากในการซ่อมรถยนต์เป็นมือมือหนึ่งเลยนะคะนี่มือหนึ่งเลยนี่
ครับแม่ครับ
ยังไม่หมดนะคะ ต้องเรียน แฟนเพจ ทุกท่านด้วยว่ายังไม่หมดนะคะนี่คือตัวอย่างเท่านั้นยังมีรถเก่าๆอีกเยอะโฟล์คันนั้นน่ะซ่อมให้อาจารย์ทรงศักดิ์ขับเถอะ
ครับ
ดีกว่าขับรถบัสแม่ว่านะ นะฝากไว้ด้วย
ครับแม่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ